โอ อาร์ ร่วมพัฒนาคุณภาพชีวิต ลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ชุมชน จัดกิจกรรม โอ อาร์ อาสาสานสุข จังหวัดขอนแก่นต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ สานสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับสถานปฏิบัติการ โอ อาร์ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัดนาทวนาราม ตำบลศิลา อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น บริษัท ปตท.น้ำมันและการค้าปลีก จำกัด หรือ โอ อาร์ จัดกิจกรรม โอ อาร์ อาสาสานสุข ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตในการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ชุมชนในบริเวณรอบสถานปฏิบัติการคลังของ โอ อาร์ โดยมีนายสถิตจันทสอน ผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ด ตำบลศิลา เป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนายวิเชียรบุญยวุฒิ ผู้จัดการแผนกปฏิบัติการน้ำมันคลังปิโตรเลียมขอนแก่น และนางศรียาภา หุดวณิช ผู้จัดการส่วนกิจการเพื่อสังคมบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด หรือ โอ อาร์ และชุมชนโดยรอบร่วมกิจกรรม ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางด้านนางศรียาภา หุดวณิช ผู้จัดการส่วนกิจการเพื่อสังคม บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัด ได้กล่าวว่าสำหรับกิจกรรม โอ อาร์ อาสาสานสุข ได้เริ่มจัดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเน้นการจัดกิจกรรมในพื้นที่รอบสถานปฏิบัติการคลังของ โอ อาร์ เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชนกับสถานปฏิบัติการ โอ อาร์ ในการสร้างการมีส่วนร่วม ซึ่งจัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ สี่ เพื่อสร้างโอกาสให้คนตัวเล็กพร้อมยกระดับคุณภาพชีวิตในการลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ชุมชนในบริเวณรอบสถานปฏิบัติการคลังของ โอ อาร์
บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ นะคะ เราให้ความสำคัญกับคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของชุมชนและสังคมรอบพื้นที่ปฏิบัติการค่ะ และในวันนี้นะคะเราได้มาจัดกิจกรรม โอ อาร์ อาสาสานสุขเป็นปีที่สี่แล้วนะคะสำหรับวันนี้เป็นพื้นที่ของจังหวัดขอนแก่นนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ดูแลโดยคลังปิโตรเลียม ขอนแก่นนะคะ ที่ก็ได้มาบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีให้กับพี่ๆน้องๆชุมชนรอบคลังปฏิบัติการในวันนี้ค่ะ นอกเหนือจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้กับชุมชนแล้วนะคะ เรายังมีกิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับการใช้ก๊าซหุงต้มอย่างถูกวิธีและปลอดภัยนะคะ รวมถึง เครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ จากคาเฟ่อเมซอนนะคะ และกิจกรรมดีๆจากกิจกรรมจิตอาสาค่ะ เป็นการร้อยยางยืดได้หดได้นะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ ซึ่ง จำนวนที่เราได้ในวันนี้นะคะก็จะส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในพื้นที่ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ช่วยให้ทั้งผู้สูงวัยนะคะและผู้ป่วยกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยได้มีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะและขอบคุณนะคะสำหรับชุมชนนะคะที่ได้มารับบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องในครั้งนี้ค่ะและขอฝาก โอ อาร์ เอาไว้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับในส่วนของคลังปิโตรเลียมขอนแก่นเองนะครับเราก็ดำเนินธุรกิจมายาวนานนะครับควบคู่กับชุมชนของตำบลศิลานะครับ คลังปิโตรเลียมขอนแก่นของเราก็ให้บริการทั้งภาคพื้นอากาศยานแล้วก็ภาคพื้นดินนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือก๊าซให้บริการ ยี่สิบ จังหวัดทั่วภาคอีสานนะครับในงานวันนี้นะครับ โอ อาร์ อาสาสาธารณสุขของเรานะครับก็ ให้ให้ให้การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของรถจักรยานยนต์โดยมีน้องๆจากวิทยาลัยเทคนิคขอนแก่นนะครับมาให้บริการในในงานก็ฟรีทุกอย่างนะครับแล้วก็มีบูธให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้ก๊าซหุงต้มอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ สิ่งที่สิ่งที่เราได้ในในงานนี้ก็คือเราได้ใกล้ชิดกับชุมชนที่ ที่เป็นอยู่รอบบริเวณพื้นที่ของความรับผิดชอบของคลังปิโตรเลียมขอนแก่นนะครับก็วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นที่รู้จักของประชาชนแล้วก็แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่มานำเสนอเพื่อที่ให้ประชาชนได้ได้รับรู้รับทราบในในกิจกรรมของเรานะครับขอบคุณครับ
กับ ทีมงานผู้บริหารผู้จัดการ โอ อาร์ จิตอาสาสารสุข ซึ่งอาตมาภาพเป็น ผู้นำทางวัดแล้วก็เป็นตัวแทนทางผู้นำชุมชนหมู่บ้านตนตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น ซึ่งทาง ผู้จัดกิจกรรมผู้บริหาร โอ อาร์ อาสาสารสุข มาได้มาจัดกิจกรรมที่ ลานวัดนาถวนารามบ้านตนอแห่งนี้ ถือว่าอาตมาภาพก็ขอ เจริญพร ยินดีต้อนรับ อนุโมทนากับ ญาติโยมทุกท่าน ที่มีโอกาสมาร่วมกิจกรรม มา แบ่งปัน หรือว่าคืนกำไรให้กับ พี่น้องประชาชนชุมชน ชาวตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นในวันนี้ ถือว่าเป็นปีที่สี่แล้วที่ กิจกรรม ทาง โอ อาร์ อาสาสารสุขเราได้จัดถือว่าให้การตอบตอบรับเป็นอย่างดี ทางพี่น้องประชาชนญาติโยมทั้งหลายก็ให้การสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจ ได้มา อุดหนุน ใน กับสินค้ากิจการธุรกิจต่างๆก็เป็นไปด้วยความดีงามเป็นไปด้วยความเรียบร้อยด้วยความเจริญรุ่งรุ่งเรือง ก็ได้อาศัย ชุมชนอาศัย พลังบวรนี่แหละทางวัดก็ดีทาง บ้านก็ดีทางราชการก็ดีก็อาศัยพลังชุมชนเราพี่น้องประชาชนเราชาวไทยชาวพุทธ ให้การสนับสนุน ได้มาร่วมกิจกรรม อาร์ โอ อาร์ อาสาสานสุขในวันนี้ ได้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างท้ายที่สุดเนี่ยอาตมาภาพก็ขอ อำนวยอวยชัยให้กับ ผู้บริหารผู้จัดการสมาชิก โอ อาร์ อาสาสานสุขให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญด้วยธุรกิจกิจการด้วยบริษัทเป็นไปด้วย ความยั่งยืนก้าวหน้า มีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ คุณสารสมบัติวิพัฒนมงคลวิบูลย์ผลผล ด้วยความเจริญรุ่งเรืองในกิจการ ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ